พยากรณ์ชี้เหตุเดือนธันวาคม สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็จะมาชี้เหตุ ประจำเดือนธันวาคม ก่อนอื่นเราก็ขึ้นด้านดีก่อนเนาะว่าด้านดีของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ส่งท้ายปีเนี่ย มีอะไรดีกันบ้างนะก็ในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาว ประจำตัวหรือดาวเจ้าภพตนุ กับอีกภพหนึ่งเนี่ยก็คือภพอริ ยกหรือย้ายเข้าสู่เจ้าภพอรินะก็จะครองมาตรฐานเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี มั่นคงแข็งแรง ตัวเองเนี่ยมีภาระกำลังมากขึ้นเพราะว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ได้ตำแหน่งอ่อนล้าอ่อนแรงนะทีนี้ก็จะปรับตัวแข็งแรงขึ้นมา แต่ฟังหลายๆคนเนี่ยฟังเข้าอรินี่ดีไหม มันเหมือนจะเป็นปัญหาอีกแล้วจริงๆแล้วภพอริเนี่ย อาจจะฟังดูไม่ค่อยถูกใจนะปัญหาเยอะหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วในการแก้ไขเนี่ยมันมีด้านดีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย จะได้พัฒนาทักษะไม่ว่าจะการคิดวิเคราะห์การได้ประสบการณ์มองเห็นปัญหาจุดด้อยรอยรั่ว อีกทั้งเนี่ยเป็นจังหวะที่เพื่อเพิ่มความมั่นคงนะครับเมื่อเราเจอรอยรั่วเจอปัญหาเนี่ยมันก็จะได้รับการแก้ไข เปรียบดังเราทำงานเริ่มต้นเนี่ย ทุกๆงานเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ละแต่ พอเราทำไประหว่างทางเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาพอเจอปัญหาปุ๊บเราแก้ไขมันก็จะลงตัวฟิลมันจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อให้เราได้พัฒนาไม่ว่าจะ ชีวิตส่วนตัวนะครับเรื่องของการงานเนี่ยให้มันเกิดประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ปัญหาทั้งเก่าและใหม่เนี่ยก็จะได้รับการแก้ไขด้วย ถึงแม้จะมีปัญหามากมายก็ตามเนี่ยสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ยังได้รับแรงของดาวพระพฤหัสบดีนะซึ่งยังหนุนหลังอยู่ ทีนี้มาดูเรื่องของการเงินบ้างซึ่งดาวการเงินของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นดาวพระพุธนะครับซึ่งดาวพุธเนี่ยณปัจจุบัน สถิตที่ภพปัตตนิ สถิตที่ภพปัตตนิแต่ว่าในช่วงของเดือนธันวานะ ดาวพระพุธเนี่ยยังไม่ค่อยนิ่งนะ เดินเขาเรียกว่าโคจรวิปริตเดินหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะกลางๆเดือนเนี่ยถอยหลังเพราะฉะนั้น เรื่องของเงินมันจะไม่นิ่งมันก็จะมีเขาเรียกว่าเข้ามาแล้วมันต้องจับจ่ายใช้สอยออกไป ค่อนข้างรวดเร็ว แต่เนื่องจากณปัจจุบันนะครับ เรามีเลข9กับเลข0ก็คือเลขของเกตและก็มฤตยู ตรงนี้เนี่ยก็ยังคุ้มครองชะตาอยู่แม้จะต้องแก้ไขปัญหาปุบปับฉับพลันแต่ว่ามีเกตนะก็จะเป็นแรงกระตุ้นเพิ่มพละกำลัง เพิ่มเทคนิคการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ช่วงกลางๆเดือนเนี่ย สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะมีพละกำลัง เข้มแข็งยิ่งขึ้นอีกนะเพราะว่าดาวอาทิตย์นะครับจะยกย้ายซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งอำนาจเป็นดาวแห่งระเบียบเป็นดาวแห่งกฎเกณฑ์แบบแผนรวมไปถึง พละกำลังอำนาจ ยกย้ายเนี่ยเข้าสู่ราศีธนู ก็จะส่งแรงมาถึงดาวตัวด้วย บางครั้งเขาเรียกว่าคู่สมพล1661ดาวประจำตัวของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยคือเลข6เนี่ยก็ได้รับแสงแล้วก็ดาวพระพฤหัสที่อยู่ที่ราศีเมษก็ได้รับแสงของดาวพระอาทิตย์อีกนะครับตรงนี้เนี่ย จะทำแมทชิ่งถึงกันหมดถึงดาว ผู้หลักผู้ใหญ่ดาวบุญบารมีเก่าเรา ดาวโอกาสดาวจังหวะ แล้วก็5ดาวพระพฤหัสเนี่ยก็จะส่งแสงมาถึงดาวประจำตัวนะครับ ทำแมทชิ่งกันนะทีนี้มันก็ทำให้พละกำลังไม่ว่าจะโอกาสจังหวะปัญหาต่างๆเนี่ยได้รับการแก้ไขทั้งหมดทั้งมวล ข้อควรระวังสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเนื่องจากดาวตนุรักษ์หรือดาวประจำตัวเลข6ยังคงสถิตภพอริ ก็มักจะมีเรื่องราวเหตุการณ์มากระทบจิตกระทบใจ มากมายพอสมควร หากเราหลักใจไม่แข็งแรงเนี่ย ก็ส่งผลให้ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนเนี่ยรู้สึกท้อแท้หนีปัญหา ก็ก่อเกิดความเครียดสะสมได้นะครับ ความเครียดที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องเนี่ยก็ส่งผลสืบเนื่องมาทั้งปัญหาสุขภาพกายและจิตใจ ทำให้เราเนี่ยสูญเสียโอกาสดีๆประสบการณ์ดีๆ ขาดความสมดุลชีวิตได้ ปัญหาสุขภาพเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับพวกโรคกระเพาะปวดท้องกรดไหลย้อน แนวทางการตั้งรับสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ถ้าผมแนะนำนะครับก็ให้มองวิกฤต เป็นโอกาสนะที่เมื่อมีปัญหาต่างๆเนี่ย เข้ามาให้แก้นะครับมองให้เป็นโอกาส ทั้งหมดนะ ทั้งในการพัฒนาตนเองและการทำงาน ดึงดูดกระแสพลังงานด้านบวกคิดบวกนะฝึกสมาธิช่วยให้เราเนี่ย มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ แยกแยะว่าอันนี้มันปัญหาเข้ามาแล้ว แก้ไปทีละเรื่องนะครับไม่เอามามัดรวมกัน การฝึกสมาธิเนี่ยก็ยังช่วยลดความเครียดและจัดสรรเหตุการณ์ต่างๆได้ดีอีกด้วยนะครับ การสร้างกระแสด้านดีกระแสบวกเพื่อตั้งรับกระแสด้านลบที่จะเข้ามากระทบในช่วงของเดือนธันวานะครับถ้าผมแนะนำก็เกี่ยวกับการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ป่วยบริจาคเลือด บริจาคน้ำอาหารรวมไปถึงวางจิตมีเมตตา สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมีหลักจิตใจที่แข็งแรงเป็นผู้โชคดีมีชัยเหนืออุปสรรคปัญหาทั้งปวง สวัสดีปีใหม่ครับ